เทศบาลนครนครศรีธรรมราชจับมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองเพื่อยกระดับเมืองท้องถิ่น ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่โรงแรมทวิโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการจัดสัมมนา โครงการยกระดับเมืองท้องถิ่นให้เป็น Smart City ด้วยเทคโนโลยีข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์โดยมีทางด้านนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการเปิดงานพร้อมด้วยดรธนาสรานเวชพันธ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัด ดรกนกเกษชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมสัมมนา โดยภายในงานครั้งนี้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาและเผยแพร่แพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองระหว่างบริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัดกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชกิจกรรมการบรรยายพิเศษและหัวข้อการเสวนาที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการบรรยายพิเศษหัวข้อ Thailand Smart City Framework ด้วยนายประชาอัศธีระผู้อำนวยการเขตพื้นที่ภาคใต้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหัวข้อเส้นทางสู่ Smart City เทศบาลนครนครศรีธรรมราชโดยดรกนกเกษชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช หัวข้อเมืองแห่งอนาคตเมืองอัจฉริยะโดยรองศาสตราจารย์ดรพนิษฐ์ผู้จินดาหัวหน้าภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนายกสมาคมนักผังเมืองไทย หัวข้อ เอ ไอ และ Smart City กับการบริหารงานและการบริการภาครัฐโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กรกฎสุวรรณรัตน์ หลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หัวข้อท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ ท้องถิ่นในฐานะแพลตฟอร์มโดยดรจักรพันธ์จุลโพ บริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัดหัวข้อปัญญาประดิษฐ์ในการพัฒนาท้องถิ่นโดยรองศาสตราจารย์ดรสุภวัฒนากรวงศ์ธนวสุผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมโปรแกรมวิจัย สิบห้า หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่กิจกรรมเสวนาการขับเคลื่อนเมืองชาญฉลาดที่น่าอยู่ผ่านกลไกความร่วมมือการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่และปัญญาประดิษฐ์ นายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวว่าทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเองมีจุดมุ่งหมายในการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยพัฒนาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยในระบบเทศบาลเพื่อยกระดับความเจริญและแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันให้กับพื้นที่ในแต่ละเทศบาล ด้วยนำแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมือง ที่ Bedrock ได้พัฒนาขึ้นมาช่วยในการทำงาน ไม่เพียงสำรวจในด้านที่มีปัญหา แต่รวมถึงการเข้าใจศักยภาพทางภูมิศาสตร์ ประชากรและอื่นๆ ทำให้สามารถกำหนดนโยบายแก้ไขปัญหา และเลือกว่าจะผลักดันพื้นที่ในการดูแลของตน ไปสู่การเป็น Smart City ได้นั่นเอง ทางด้านดอกเตอร์กนกเกตชาติกล่าวว่า การนำแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองมาใช้ในการพัฒนางาน ที่ทางเทศบาลกำลังดำเนินการอยู่ เป็นเหมือนการสร้างเมืองคู่แฝดขึ้นมา และอยู่ในเทคโนโลยี อยู่ในคอมพิวเตอร์ อยู่ในโทรศัพท์ จะสามารถตรวจสอบดูถนนเส้นทางหรือแม้แต่บ้านของผู้ป่วยติดเตียงได้อย่างสะดวก เส้นทางเข้าออกรถดับเพลิง เส้นทางน้ำไหล คูระบายน้ำ ถนนหนทาง พื้นที่ต่ำ พื้นที่ราบ พื้นที่สูง ทุกอย่างที่จะนำมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ครอบคลุมทั้งทางกว้างและทางลึก ในขณะที่ดรธนาสรานเวชพันธ์ กล่าวว่าที่ตัดสินใจเลือกเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ดำเนินการนำร่อง เพราะนครศรีธรรมราชเป็นหมุดหมายในการพัฒนาที่สำคัญของภาคใต้ และเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการในโครงการเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City มาก่อนแล้ว เพียงเข้ามาต่อยอดเติมเต็มเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพให้มากขึ้นเท่านั้น และต่อไปจะมีการประสานเชื่อมต่อกับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาเมืองนครศรีธรรมราช ในภาพกว้างอย่างเต็มรูปแบบในอนาคตอันใกล้นี้
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด